สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK ZOYER นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวการแกะเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะ OPPO A31 นะครับ อาการคือลูกค้าแจ้งมาว่า เครื่องดับเองนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเวลาเราถอดสายชาร์จนะครับ เครื่องจะดับเลยนะครับ เดี๋ยวเราสักครู่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จิ้มถาดซิมนี้ออกก่อนนะครับ
ไปพี่หมูไว้นอกเนาะ
อันดับต่อไปครับนำเล็บเลาะหน้าขอบนะครับ หรือว่าใครถ้าไม่มีเล็บก็นำแผ่นพลาสติกบางๆนะครับ ค่อยเลาะนะครับ
อันนี้เก็บน้ำซุปมันไว้กันนี่ น้ำซุปยังมันเก็บ มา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 กินข้างนอกเร็ว นอกเร็ว
ประมาณนี้นะครับ
เร็ว
แกะประมาณนี้นะครับ
การ์ตูน มา
แล้วต่อไปเราจะขันน็อตนี้ออกให้หมดครับน็อตด้านบนนี้นะครับ
นะ
ใช้ไขควงแฉกนะครับ
เอ๊ะมันยังไม่เหี่ยวฮะ เร็ว
ต้องเข้ามาดิ แล้วต่อไปแกะฝาออกนะครับ แล้วก็ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับ แล้วต่อไปก็ดึงแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ ดึงเขียวๆเนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครกาวเหนียวก็ใช้น้ำมันร้อนสันนะครับ หรือว่าแอลกอฮอล์หยอดลงไปนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ นำแบตเตอรี่ก้อนใหม่มาลองก่อนนะครับ ก่อนที่จะแกะกาวสองหน้านะครับ ถ้าใครไม่มีกาวสองหน้าก็ ไม่มีกาวสองหน้าที่ติดมาจาก โรงงานนะครับ ก็ใช้กาวสองหน้า ติดเองได้นะครับ มานี้นะครับ ต่อไปเราก็ลองเลยนะครับ ประกบแบตก่อนลองชาร์จก่อนนะครับ ชาร์จก็ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาที ถึง20นาทีนะครับ ลอง test ว่าชาร์จเข้าไหม เครื่องมีอาการติดดับไหมนะครับ ให้เราเสียบสายชาร์จทิ้งไว้ก่อนครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มี68นะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้10นาทีก่อนครับ ว่าขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ว่ามีเครื่องมีอาการดับไหมนะครับ ถ้าไม่ดับก็สามารถประกอบติดกาว แบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ประกอบได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็ครบแล้วนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 71% แล้วนะครับ จากเมื่อกี้ 66 นะครับ เราก็สามารถประกอบเครื่องได้เลยนะครับ ถอดสายชาร์จก่อนเลยนะครับ แล้วต่อไปก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วไปแล้วถอดขั้วแบตเตอรี่ออกเลยนะครับ แผ่นนี้ใครจะเอาออกก็ได้ไม่ออกก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นรองแพจอแพชาร์จนี่เฉยนะครับ ถ้าเราไม่ได้เปลี่ยนจอก็ไม่ต้องแกะออกนะครับ แล้วต่อไปก็แกะ เทปนี้ออกได้เลยนะครับเป็นกาวสองหน้านะครับ แล้วต่อไปเราประกบลงไปเลยนะครับ ก็ไปให้แน่นเลยนะครับ ไปก็ประกบขั้วแบตเตอรี่นะครับ โอเคนะครับ หาอะไรมาลองหน้าจอนะครับ แล้วต่อไปก็นำฝาครอบนะครับเดี๋ยว ฝาครอบประกบลงไปเลยนะครับ แล้วขันน็อตประกอบให้ครบนะครับน็อตที่ถอดออกมานะครับ เก็บไว้ให้ดีนะครับ น็อตตัวนี้จะเท่ากันหมดทุกตัวครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะติดวอยประกันจากทางร้านนะครับ ประกันทางร้านครับ แล้วเราจะประกัน6 เดือนครับ แล้วต่อไปเราก็ประกอบนะครับ เราลองเปิดเครื่องเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเสียบชาร์จไว้ให้ลูกค้านะครับนะ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ นี่แบตเตอรี่เก่านะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็ขอตัวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าผมพูดคลิปติดขัดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ